เมื่อกล่าวถึงพญานาคผู้เป็นใหญ่ เรียกว่าเป็นพี่ใหญ่ของเหล่านาคทั้งหลาย ก็คงไม่มีใครไม่รู้จักพญาอนันตนาคราชกันหรอกนะคะ ผู้เป็นบัลลังก์ให้กับองค์พระนารายณ์ยามที่พระองค์สร้างโลก ท่านมีชื่ออีกหนึ่งชื่อก็คือว่าเศษนาคนะคะ หมายถึงผู้มีเศียรพันเศียร เป็นพี่ชายของพญานาควาสุกรี หรือพญานาคมุจลินนั่นเองนะคะ ท่านถือกำเนิดมาจากไข่ฟองแรกของพระนางกันทรุและพระฤาษีกัสยะปะเทพบิดร พระองค์มีรัศมีกายเรืองรอง ลำตัวยาวไม่มีที่สิ้นสุด ท่านเองนั้นก็เคยมีความอหังการสุดโต่งเหมือนกันนะคะ ตรงที่ท่านเองเคยแสดงปาฏิหาริย์ให้กับสามโลกได้ประจักษ์ โดยกำหนดพระวรกายให้ใหญ่โต โดยโผล่เศียรขึ้นไปบนสวรรค์ ตัวอยู่บนโลก และหางก็อยู่ใต้เกษียรสมุทร ดั่งคำที่ว่า มณีทวีปคือพังพานของเรา ใต้บาดาลนั้นหรือคือแคว้น แหล่งนครหลวงเอกชื่อโภควดี ส่วนวังนี้ชื่อมณีพีติ ที่อยู่เราคือมณีมณฑป อนันตศีรสาคือชายามเหสี และพระองค์นั้นก็ได้สร้างวีรกรรมไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพระองค์ได้ต่อสู้กับพระพาย และได้กลืนพระพายเข้าไปนะคะ สัตว์โลกทั้งหลายนั้นหายใจไม่ออก ร้อนจนถึงองค์มหาเทพต้องลงมาไกล่เกลี่ยกันเลยทีเดียวค่ะ และตำนานนั้นยังเล่าว่ายามเมื่อองค์พระนารายณ์ลงอวตารลงมานะคะ พญาอนันตนาคราชก็จะอวตารลงมาด้วยทุกครั้ง เช่น พระนารายณ์อวตารลงมาเป็นพระราม พญาอนันตะท่านก็อวตารลงเป็นพระรัก ถือว่าท่านคือผู้ที่รักและจงรักภักดีต่อองค์พระนารายณ์ที่สุดทีเดียวเลยค่ะ ยามทุกข์ยามสุขนั้นท่านไม่เคยทอดทิ้งกัน สำหรับเราเราจินตนาการมโนไว้ว่าหน้าตาแห่งเทพบุตรของท่านเนี่ยท่านจะต้องเป็นบุคคลที่มีรูปร่างสูงใหญ่สง่างามเป็นที่สุดเลยทีเดียวค่ะ คิ้วดก หนา งาม ดวงตาของท่านคมยาวโต และสีดวงตาของท่านจะเป็นสีเขียวฟ้า อมมะกอกมะกอกนิดนึงนะคะ ซึ่งงดงามมาก แล้วท่านเองมีปากอิ่มสมส่วน ผิวสีเหลืองปานกลางออกไปทางขาว จะขาวกว่าองค์พญานาควาสุกรีมีผมยาวสวยนะคะ สง่างาม และท่านไว้จรยาว เหมือนกษัตริย์ชาวอินเดียโบราณ และเป็นผู้ที่รักในความสงบ มีความหนักแน่น และท่านเองนั้นยังเป็นบุคคลที่มีความละเอียดอ่อนนะคะ ความมีระเบียบ มีความเนียบ ยึดถือถึงกฎมนเทียนบาน และความมีวินัย เพราะว่าเหตุที่ท่านนั้นเป็นพี่ใหญ่ขององค์พญานาคทั้งหลายและก็ยังต้องรับใช้งานกับองค์พระนารายณ์ และเราก็ถือว่าถ้าเป็นนาคาธิบดีตัวอย่างนะคะ ที่รักษากฎมนเทียนบาน และท่านก็ยังอบรมบุตรธิดาของท่านได้ดีอย่างทีเดียว อย่างเช่นท่านเพชรภัทรนาคราช และท่านองค์ยศมัน ซึ่งท่านทั้งสองเองนั้นก็ได้เป็นถึงองค์นาคาธิบดี มีตำแหน่งเหมือนกับเสด็จพ่อของท่านก็คือองค์อนันตะด้วยอีกนะคะ โลกมนุษย์นี้นั้นสั้นนัก อีกไม่นานเดี๋ยวก็ตายจากกันไปแล้ว ใครที่ทำไม่ดีกับเรา เราก็เมตตาเขา และให้อภัยเขา ใครที่ทำดีกับเรา เราก็เมตตาเขา อย่างที่เราให้ได้ เพียงเท่านี้ เราก็เป็นผู้ที่ถือว่าได้ฝึกตน ฝึกจิตวิญญาณในการบำเพ็ญเพียรได้เช่นกัน พญานันตนาคราช ดูภาพวาดของเราจบแล้วกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สำหรับสายยานลูกหลานพญานาคทั้งหลาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ